อ้าวครับวันนี้มาเบิ่งคอกใหญ่เพิ่นมาคั่นไปเบิ่งคอกดั้งเดิมเพิ่น วันนี้มาเบิ่งคอกใหญ่เพิ่นมาน่ะ นี่ครับ กำลังเฮ็ดอยู่นี่ ตัวนี้คือกำลังเฮ็ดนั่นแหละ เนี่ยมีเหล็กมีหยังเข้ามาแล้วเนี่ย โครงเหล็กเพิ่น เพิ่นเป็นสร้างพร้อม นี่ครับ มุงหลังคากันแดดเพื่อจะพร้อมจะได้ ตัดเหล็กเชื่อมเหล็กได้บ่ต้องฮ้อนครับ นี่ครับเพิ่นซื้อเหล็กเฮ็ดหมดเลย ซื้อปูน คอกนี้เรียบร้อยแล้วครับ ตะกะตงตะกะแตนเข้าไป อยู่เรียบร้อย
อืมเพื่อพรางแสงห้อง
นี่พังผ้าสแลนสีเขียวนี่กับพังแสงบ่ให้มันฮ้อนเกินไปครับ เพราะข้างในนี่มันเป็นธรรมดาครับแบบฮ้อนนะครับ เนี่ยผ้าตะไคร้สีขาวๆเนี่ย ตาสามสองข้างบนพยางหนา ข้างในเนี่ยเตาอบดีๆนี่นะครับฮ้อน ประตูเพิ่นก็โอ้เฮ็ดดีด้วยเฮ็ดประตูสองสั้นแต่เพิ่นแล้ว นี่ครับประตูเพิ่นนี่เป็นสองสั้น คันตะกแตนออกมากันมันจะอยู่ อยู่ประตูที่สองต่อ หูดซิปตัวนี้ตัวนอกแล้วเขามาหูดซิปตัวไหนอีก ต่อไปนี่นี่ เดี๋ยว ผมมาเปิดดอกเบิ้งในเหนียวแล้วกันเพราะมัน ตะกแตนหลายแฮงคุณ เข้าไปแล้วมันถึง มันจะมีปัญหา ครับเต็มอยู่กับพื้นครับ ของก็ถือว่าแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว นี่ครับ ผู้ใด บ่ทันนี่คิดเลี้ยงก็คิดทันก็ทันคิดบ่ทันก็เสียโอกาสแล้วครับ คอกนี่สี่คูณแปดเมตรครับ เพิ่นสิเฮ็ดอีกยาวปีพุ่นเรียกเป็นกองทั้งพูน เพราะเพิ่นปลูกอ้อยไว้ร้อยไร่ ไปปลูกหญ้าไว้ร้อยไร่ คิดรถร้อยไร่ที่เลี้ยงตั้งแต่นี่ซ้ำใด นี่ครับ เฮาก็เป็นฟาร์มน้อยบ่ทันใหญ่ เพิ่นเฮ็ดใหญ่เฮาก็ต้องมาเบิ่ง แนวทางนำเพิ่น การตลาดเพิ่นเป็นจั่งใดแล้วก็ การเลี้ยงกันดูแลเป็นจั่งใด นี่ครับร่องน้ำนี่คือกันหมดครับ เพิ่นเทร่องน้ำที่เลยนะ ปล่อยน้ำเข้ามา เพิ่นเพิ่นเฮ็ดแล้วดีแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดร่องน้ำอ้อมเบิดผมถามมาแล้วนี่ กันเฮ็ดเป็นคลองใส่ไก่อ้อมเลย พื้นที่ว่างนี่นะเพิ่นสิเฮ็ดไปเบิดเลยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ สิฟ้าวกลับบ้านไป นี้ไปมุ่งส่งลูกค้า มาส่งของกันเลยเลยมาหาเพิ่นเลย โอเคครับแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ